สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ โลกสวยด้วยความรักการมีน้ำใจ ความเอื้ออาทรไมตรีที่เรามีต่อกันครับและความรักไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตามก็มีความสวยงามในตัวของตัวเองอยู่ในนั้นนะครับซึ่งในวันวาเลนไทน์ที่จะมาถึงก็เป็นวันที่เราระลึกถึงความรักให้เกียรติกับความรักแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าความรักจะเกิดขึ้นได้ในเฉพาะวันวาเลนไทน์เท่านั้นนะครับและแน่นอนครับการที่เราอยากให้คนที่เรารักรับรู้ถึงความรักและความห่วงใยที่เรามีไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับและเพื่อเป็นการต้อนรับวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะครับผมขอทำเมนูของหวานที่เราสามารถทำและนำไปมอบให้กับคนที่เรารักกับ Be Valentine เมนูหรือเมนูจงรักนั่นเองครับ เอาละครับเรามาทำสิ่งดีๆให้กับความรักละกันครับเหมือนขนมอร่อยๆที่พลจะเอามาทำในวันนี้นะครับเป็นเมนูแรกเลยเราจะทำคุกกี้ง่ายๆครับซึ่งจะเป็นคุกกี้ที่มีส่วนประกอบของสตรอเบอรี่และก็ white chocolate ด้วยนะครับก่อนอื่นเอาโหยนี่ครับเพื่อฉลองวันแห่งความรักที่กำลังจะมาถึงนะครับคุณผู้ชมลองดูเครื่องตีแป้งของพลเครื่องใหม่นะครับสีสวยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็เป็น ดีไซน์มาใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการตีคุกกี้นะครับตัวที่เราจะใช้เราเรียกว่าใบไม้บางคนเรียกว่าใบพัดนะครับเอาละครับผมติดเข้าไปในเครื่องแล้วเรียบร้อยนะครับลักษณะของการทำคุกกี้นะครับส่วนมากเขาจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า creaming นะครับ creaming ก็เป็นการตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันดีนะครับแล้วก็ค่อยใส่ไข่ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นใส่เนยลงไปครับ เราใช้น้ำตาลในสูตรนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมเพราะฉะนั้นพลก็จะขอใช้อย่างละครึ่งละกันโดยใช้น้ำตาลทรายขาวเก้าสิบกรัมแล้วก็น้ำตาลทรายแดงเก้าสิบกรัมนะครับ สูตรนี้เราใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับเราตอกไว้ด้านนอกก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับครึ่งช้อนชาครับทั้งสองอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ลงไปเลยครับแล้วก็ตีให้เข้ากันครับ ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะร่อนของแห้งครับซึ่งก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์มีเกลือแล้วก็มีเบกกิ้งโซดาครับ ส่วนประกอบของ ตัวเนยและไข่ของเรานะครับเข้ากันดีแล้วครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะประมาณนี้นะครับเราก็จะใส่ส่วนประกอบแป้งลงไปครับ ใช้ speed ต่ำแล้วนะครับเป็นเหมือนการคนให้เขาเข้ากันดีนะฮะ นับหนึ่งถึงห้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเราต้องการให้แค่ส่วนประกอบกระจายทั่วๆดีนะครับเอาแล้วล่ะเตาอบนะครับสำหรับคุกกี้สูตรนี้เราใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาผมตั้งไว้แล้วนะครับตอนนี้เราก็แค่ เตรียมถาดอบนะฮะแล้วก็รองกระดาษไขให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะนำคุกกี้ของเราเข้าอบแล้วครับ เอาละครับอบทั้งหมดเป็นเวลา สิบสอง นาทีนะครับ อืม อ่าแล้วก็นำคุกกี้นะครับ ออกมาพักให้เย็นลงบนตะแกรงครับคุกกี้สูตรนี้นะครับเขาจะเป็นคุกกี้ที่มีเนื้อกรอบแข็งนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถจะเก็บไว้ค่อนข้างได้นานนะครับถึงประมาณสองอาทิตย์นะครับแต่จะต้องเก็บในกล่องที่เป็นลักษณะของสุญญากาศด้วยนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งคุกกี้หวานๆที่พลเอามาฝากในวันแห่งความรักกับคุกกี้สตรอเบอรี่ white chocolate ครับ นอกจากขนมสวยๆแล้วนะครับคุณผู้ชมลองคิดสิครับถ้าเรามีบรรจุภัณฑ์น่ารักน่ารักแบบนี้จะดีแค่ไหนวิธีการทำไม่ยากเลยครับ คุณผู้ชมลองเข้าไปที่ PHOLFOODMAFIA ดอท คอม เลือกที่ไอคอนของ just for you นะครับหลังจากนั้นก็คลิกที่ entertaining แล้วก็เลือกที่ template ที่เขียนว่า Heart Box หรือกล่องรูปหัวใจนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ดาวน์โหลด template ของเรามาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปของคุณครับเลือกกระดาษสีหรือลายที่ชอบขนาด เอ โฟร์ แล้วก็ปริ้นออกมาครับเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเราสั่งปริ้นบนกระดาษขาวก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับแต่พลอยากให้กล่องของพลมีลวดลายด้วยก็เลยสั่งปริ้นบนกระดาษที่มีลายเป็น pattern ลักษณะนี้ครับหลังจากนั้นก็แค่ตัดตามรอยเท่านั้นเองครับ ให้สังเกตจากตัว template ของเรานะครับในส่วนที่เป็นเส้นทึบให้เราตัดให้ขาด ในส่วนที่เป็นเส้นปะตรงนั้นหมายถึงเป็นรอยพับนะครับไม่จำเป็นจะต้องตัดให้ขาดครับ ขัดกันให้สวนทางนี้ก็เรียบร้อยครับที่เหลือก็คือเราแค่รัดโบสวยๆผ่านรูทั้งสองรูตรงนี้ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ กับอีกหนึ่งเมนูนะครับที่จะมีส่วนประกอบของสตรอเบอรี่นะครับเพื่อต้อนรับวันแห่งความรักที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะครับพลขอทำขนมในแก้วสวยๆนะครับซึ่งขอเรียกเขาว่าพาเฟ่แล้วกันครับพาเฟ่ที่เราจะทำเป็น white chocolate กับสตรอเบอรี่พาเฟ่ครับซึ่งส่วนประกอบแรกที่จะไปอยู่ตรงก้นแก้วของเราผมจะทำเยลลี่สตรอเบอรี่แบบง่ายๆครับผมใช้ผงเยลลี่สำเร็จรูปที่มีขายตามตลาดทั่วไปครับเลือกที่เป็นรสสตรอเบอรี่ครับใส่ผงเยลลี่สำเร็จรูปลงในแก้วที่สามารถทนความร้อนแล้วก็ใส่น้ำร้อนตามลงไปครับคนให้ละลายดีหลังจากนั้นก็ใส่น้ำเย็นตามลงไปตามสัดส่วนที่ระบุอยู่บนกล่องของเยลลี่สำเร็จรูปยี่ห้อนั้นๆนะครับนำเยลลี่ที่ละลายดีแล้วใส่ลงในแก้วที่เตรียมไว้ครับ หลังจากนั้นเราก็นำเยลลี่สตรอเบอรี่ของเราไปแช่เย็นให้เขาเซ็ตตัวดีครับ เอาละครับหลังจากที่เยลลี่สตรอเบอรี่ของเราพักอยู่ในตู้เย็นนะครับเดี๋ยวเรามาทำส่วนที่เป็น ครีมบาวาเรียนละกันซึ่งครีมบาวาเรียนของเราเราจะทำทั้งหมดสองรสด้วยกันนะครับนั่นก็คือรสสตรอเบอรี่แล้วก็รส white chocolate วิธีการทำซอสสตรอเบอรี่ไม่ยากเลยครับแค่นำสตรอเบอรี่แช่แข็งที่เราพักจนคลายความเย็นลงแล้วใส่ลงในเครื่องปั่นครับตามด้วยน้ำตาลทรายยี่สิบห้ากรัมและก็คั้นน้ำมะนาวเลมอนลงไปหลังจากนั้นก็ปั่นให้เข้ากันครับแล้วเราก็กรองให้ดีเพื่อเอาเมล็ดออก คุณผู้ชมครับในการที่เราจะทำมูสที่มีชื่อว่าครีมบาวาเรียนเนี่ยนะครับเราต้องใช้เจลาตินครับก่อนที่เราจะใช้เขาเราก็ต้องเอาเขาไปแช่น้ำเย็นก่อนนะครับอย่างอื่นนะฮะผมก็มีครีมเก้าสิบมิลลิลิตรนะครับแล้วผมก็จะใช้นมอีกเก้าสิบมิลลิลิตรผสมกัน นำไปตั้งไฟครับ เอาละครับในการทำ ครีมบาวาเรียนนะครับเขาจะมาจาก base ของตัวครีมตัวหนึ่งที่ชื่อว่า crème anglaise นะครับ crème anglaise ทำอย่างไรไม่ยากเลยครับเราจะใช้ไข่แดงทั้งหมดสองฟองนะครับเพราะฉะนั้นผมแยกไข่ขาวไข่แดงก่อนไข่ขาวเราไม่ต้องทิ้งนะครับน้ำตาลนะครับ ก็ประมาณยี่สิบห้ากรัมนะครับเอาละล่ะก็ตีทั้งสองอย่างให้เข้ากันดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับนมของเราเริ่มร้อนแล้วนะครับอย่าให้เดือดนะครับค่อยๆเทลงไปในส่วนประกอบของไข่แดงครับอ่าไม่ต้องเทจนหมดนะครับเราเหลือไว้นิดนึงในหม้อนะฮะเหลือไว้ทำไมครับไม่ให้หม้อเขาแห้ง เพราะว่าเราจะใส่ส่วนประกอบเนี่ยกลับลงไปในหม้ออีกครั้งหนึ่งคนให้ได้ระดับไหนนะครับคุณผู้ชมมันจะไม่ได้ข้นเป็นสังขยาหรือเป็นคัสตาร์ดนะครับแต่เราคนแค่ว่าให้เขาเคลือบหลังช้อนของเราได้ก็พอ เรายกออกจากความร้อนนะครับผมปิดไฟนะฮะและการที่จะทำให้ เขาเย็นลงเล็กน้อยตอนนี้เจลาตินของเรานุ่มแล้วเราใส่ลงไปเลยครับ เราจะไม่ตั้งไฟแล้วนะครับความร้อนอุ่นๆเนี่ยฮะจะทำให้เจลาตินเขาละลายได้เองครับหลังจากที่เขาละลายแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมอย่างที่เราบอกแล้วว่าเราจะทำเป็นสองรสนะครับตรงนี้ผมมีโถผสมอยู่สองโถนะครับโถหนึ่งจะเป็นรส white chocolate และอีกโถหนึ่งจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับหลังจากนั้นนะครับเราแบ่งส่วนประกอบตรงนี้ครับออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันครับ เอาละละ ง่ายๆเลยครับคนให้เขาละลายดีนะฮะตอนนี้นะฮะ เราก็ได้ครีมสองตัวที่มีเจลาตินคุณผู้ชมลองคิดภาพดูนะครับถ้าเผื่อเวลาที่เขาเย็นลงเขาก็จะเซตตัวเป็นเยลลี่เลยใช่ไหมครับแต่เรายังจะไม่ให้เขาเย็นสนิทเราพักไว้ที่อุณหภูมิห้องนี่แหละครับในขณะเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาตีวิปครีมให้ขึ้นฟูกันก่อนครับ ตีครีมครับ เนี่ยครับ ลักษณะแค่นี้ครับเราจะใช้ครีมตัวนี้นะครับกับตัวครีมสตรอเบอรี่แล้วก็ครีม white chocolate ทั้งสองตัวเลยครับก็แบ่งครึ่งกันเช่นเดิมครับ ตอนนี้เรามีบาวาเรียนทั้งสองรสนั่นก็คือ white chocolate และก็สตรอเบอรี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในแก้วที่เมื่อกี้เราเตรียมส่วนประกอบของเยลลี่สตรอเบอรี่ไว้ครับ เยลลี่ของพลแข็งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้พลเอาสตรอเบอรี่นะครับมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับแล้วก็แต่งข้างแก้วครับ ผมเอาครีมทั้งสองตัวนะครับมาใส่ถุงบีบเพื่อทำให้ทำงานได้ง่ายๆนะครับเราจะบีบลงไปเป็นชั้นๆครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนี้นะครับเราก็นำเขาไปแช่เย็นนะครับเป็นเวลาสองชั่วโมงให้ตัวมูสเนี่ยครับเซตตัวดีก่อนที่เราจะแต่งหน้าแล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแต่งเขาสวยๆกันครับ แล้วก็แต่งด้วยใบมิ้นท์สวยๆครับ เอาละครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งของหวานนะครับที่พลอยากจะให้เป็นของขวัญทุกคนในวันแห่งความรักที่จะมาถึงนี้นะครับกับ White Chocolate Strawberry Parfait ครับ การที่เราจะตกหลุมรักเป็นเรื่องง่ายนะครับแต่การที่เราจะถนอมความรักไว้เป็นเรื่องของการใส่ใจครับเอาละครับและสำหรับเมนูนี้นะครับผมจะทำเค้กที่มีเนื้อสัมผัสเบานุ่มครับนั่นก็คือเค้กชิฟฟ่อนสตรอเบอรี่ป๊อปคอร์นครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูตัวแป้งกันก่อนแล้วกันในสูตรนี้ผมใช้แป้งเค้กนะครับเราใช้ทั้งหมด เก้าสิบห้ากรัมนะครับสำหรับผงฟูนะครับ ช้อนชาครึ่ง แล้วก็เกลือเล็กน้อยฮะเอาละครับเราล่อนทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับพักแป้งไปก่อนครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของไข่ส่วนประกอบของไข่เนี่ยในสูตรเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราใช้ไข่แดงแค่สองฟองไข่ขาวสี่ฟองเพราะว่าเราต้องการให้เขาฟูมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแยกไข่ขาวไข่แดงก่อนนะครับคุณผู้ชมครับผมใส่ไข่แดง ลงในเครื่องปั่นน้ำครับเราจะต้องการไข่อีกสองฟองนะครับแต่เราจะใช้เฉพาะไข่ขาวครับ ผมใส่ไว้ในโบผสมก่อนเลยแล้วกันส่วนเรื่องของป๊อปคอร์นเราก็ใส่เนื้อป๊อปคอร์นลงไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยนมนะครับนอกจากนั้นนะครับก็มีน้ำตาลก็ใส่สีแดงครับ สองถึงสาม หยดนะครับกลิ่นสตรอเบอรี่ครับ หนึ่งช้อนชาและสุดท้ายนะครับก็น้ำมันรำข้าวครับเราใช้ทั้งหมดเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรผมต้องบอกว่าน้ำมันรำข้าวนี่นะครับดีจริงๆครับท่านผู้ชมครับขวดเดียวเขาใช้ได้หมดเลยนะครับทั้งผัดทั้งทอดทั้งทำสลัดรวมถึงทำเค้กชิฟฟ่อนด้วยนะครับตัวน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับเป็นส่วนผสมที่จะทำให้เค้กชิฟฟ่อนของเรานุ่มแล้วก็ฟูนะครับนอกจากนั้นนะครับการที่เราใช้น้ำมันรำข้าวเรายังทำให้ขนมหวานของเราเนี่ยนะครับมีประโยชน์นะครับเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเขามีสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติอยู่สูงอย่างโอริซานอลไฟโตสเตอรอลและก็วิตามิน อี ด้วยนะครับเอาละครับเมื่อส่วนประกอบทุกอย่างครบแล้วพลก็จะให้เครื่องปั่นเขาทำงานแล้วนะครับก็กดเลยครับ อันนี้เป็นส่วนประกอบของไข่แดงนะครับอย่าไม่ลืมนะครับพอเขาเข้ากันดีแล้วเราใส่แป้งลงไปเลยครับ แล้วก็ปั่นอีกครั้งหนึ่งให้เข้ากัน แล้วเราก็จะเอาออกมาพักไปก่อนครับตอนนี้นะครับจะเสร็จแล้วครับส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เขาฟูนั่นก็คือไข่ขาวที่เราแยกไว้นั่นเองซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาตีกับน้ำตาลนะครับน้ำตาลที่เราใช้ตรงนี้ก็แปดสิบกรัมนะครับเดี๋ยวผมจะชั่งออกมาไว้ก่อนนะฮะเอาละครับ ตีไข่ขาวครับ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะเห็นไหมฮะพอเขาขึ้นมาเป็นฟองๆอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาเราโรยน้ำตาลลงไปนะครับเขาก็จะเกาะๆอยู่ด้านบนได้นะครับแล้วก็ตีต่อ ค่อยๆหยอดลงไปครับผม อ่าแล้วล่ะครับไข่ขาวของเราฟูดีแล้วนะครับอ่าแล้วล่ะครับผมก็เตรียมพิมพ์เค้กเตรียมถาดนะครับเตาอบสำหรับเค้กชิฟฟ่อนเราใช้ความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบครับเอาของสองส่วนมาผสมกันนะครับ เอานะครับชิฟฟ่อนเค้กเนี่ยเป็นเค้กที่ เราจะต้องอบเลยนะครับเราไม่สามารถตีตัวแป้งไว้แล้วพักแล้วค่อยอบได้นะครับเนื่องจากว่าไข่ขาวจะยุบตัวนะฮะนั่นก็หมายความว่าเตาอบของเราเนี่ยจะต้องมีความพร้อมนะครับพร้อมเข้าอบแล้วครับเค้กชิฟฟ่อนสูตรนี้นะครับเราอบโดยใช้เวลาแค่สามสิบนาทีครับ เอาแล้วล่ะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ยนะครับเขาจะยุบเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราต้องตีลังกานะครับแล้วก็วางตัวป่องเนี่ยนะครับแนบลงไปตรงกลางตัวแก้วครับแล้วก็ทิ้งเขาอย่างนี้ครับให้กลับมาเย็นที่อุณหภูมิห้องตัวเค้กก็จะไม่ยุบลงครับ การที่เราจะเอาเค้กออกมาได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทาเนยในที่พิมพ์นะครับเราใช้มีดช่วยนิดหนึ่งนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมใช้วิปครีมนะฮะตีไว้เรียบร้อยแล้วเราแยกครีมออกมาส่วนหนึ่งก่อนนะครับอย่าไปยุ่งกับเขานะฮะเพราะเดี๋ยวเศษขุยๆจะลงไปนะครับครีมส่วนเนี้ยฮะที่เราแยกออกมานะครับเราจะแต่งเขาแค่บางๆครับ เอาละครับพอชั้นแรกของเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับเคลือบบางๆนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีเวลาก็เอาเขาไปแช่เย็นสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ที่เหลือนะครับคนก็จะแต่งด้านข้างนะครับด้วยข้าวโพดนะฮะ ผมว่าครีมที่เหลือใส่ถุงบีบนะฮะแล้วก็เลือกลายหัวบีบที่เราชอบเลยนะครับ ความน่าสนใจของเค้กตัวนี้นะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะเวลาที่เราตัดออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับด้านบนจะเป็นสีป๊อปคอร์นนะครับส่วนด้านล่างจะเป็นสีสตรอเบอรี่นะครับเอาละครับและนี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับของเค้กที่มีเนื้อเบานุ่มเหมือนความรักกับเค้กชิฟฟ่อนสตรอเบอรี่ป๊อปคอร์นครับ เมนูนี้เป็นเมนูทอดครับคุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะขนมหวานอะไรมาทอด คนจะทำซาลาเปาทอดครับ แต่ซาลาเปาของพลเป็นซาลาเปาสตรอเบอรี่ครับเอาละเดี๋ยวผม warm น้ำมันก่อนละกันนะฮะ ใส่น้ำมันแค่ไหนนะครับก็อยู่ที่ขนาดลูกสตรอเบอรี่ของเรานะฮะก็ใส่ให้เขาคุมลูกสตรอเบอรี่ได้ละกันระหว่างที่เรา warm น้ำมันเดี๋ยวเรามาดูนะฮะส่วนประกอบที่ใช้เนี่ยคุณผู้ชมหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าโอ้โหยากหรือเปล่าใช้ของสำเร็จรูปหมดเลยฮะนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นตัวแพนเค้ก mix นะครับผมเชื่อว่าหลายๆบ้านก็มีเวลาที่จะทำแพนเค้กมีแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะครับเอาละผมจะใช้แป้งแพนเค้ก mix เนี่ยนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยกรัมนะครับสิ่งที่เราจะต้องใส่เข้าไปอีกก็มีนมนะครับห้าสิบมิลลิลิตรนะครับนอกจากนมก็จะมีไข่ไก่นะครับผมจะบอกว่าผมใช้ไข่ไก่ครึ่งฟองคนส่วนประกอบทั้งสามอย่างให้เข้ากันนะครับเอาแล้วล่ะคุณผู้ชมลองดูนะครับส่วนประกอบก็จะออกมาเหนียวกว่าแพนเค้กเนื่องจากว่า เอ่อเราต้องการให้เขาค่อนข้างจะมีความหนานะครับแล้วก็หนักนิดหนึ่งครับที่สำคัญตอนนี้สตรอเบอรี่นะฮะตรงส่วนนี้เราจะไม่เอาลงไปทอดด้วยนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูนะฮะวิธีการที่เราจะเอาตรงนี้ออกเนี่ยนะครับง่ายๆครับเรากะระยะเอาครับสมมุติเราคิดว่าส่วนที่ลึกเนี่ยเขาคือแค่ประมาณนี้เราจับมีดไว้แค่อย่างนี้เลยนะครับแล้วเราก็ดันมีดเข้าไปครับลักษณะอย่างนี้นะครับอย่างไรก็ไม่ถึงนิ้วเราครับเราหมุนเข้านะฮะ นี่ครับเราก็เอาจุกออกได้แล้วเรียบร้อยนะครับซาลาเปาทอดของเรานะครับผิวด้านนอกจะมีอะไรกรอบๆด้วยนะฮะอันนี้ไม่ใช่อะไรครับ อาหารเช้าที่เราคุ้นเคยนะครับคอนเฟลกนะครับเอาละครับคนจะ บดคอนเฟลกให้เขาหยาบนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับน้ำมันของผมอุณหภูมิก็ได้ที่นะครับประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบพอแล้วครับขั้นตอนต่อมานะครับคนเอาสตรอเบอรี่นะครับมาชุบแป้งนะครับแล้วก็ไม้จิ้มที่ตรงปลายนะครับเคาะแป้งส่วนเกินออกนะครับไม่จำเป็นต้องหนามากครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มากลิ้งบนคอนเฟลกครับ ลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็เอาลงทอดครับ อ่ามาดูกันนะครับสตรอเบอรี่ซาลาเปาทอดของพลเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาจัดใส่จานเสิร์ฟสวยๆนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ และนี่ก็เป็นอีกอาหารจานรักของพลนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมเพื่อเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์ที่จะมาถึงกับซาลาเปาสตรอเบอรี่ทอดครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงสูตรรายการและเทปรายการย้อนหลัง สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ
พลเคยถามตัวเองนะครับว่าสิ่งไหนที่ทำให้พลรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลานะครับอาจจะเป็นหนังสือคุกบุ๊กดีๆสักเล่มอาจจะเป็นการที่ได้เดินทางไปในที่ที่ยังไม่เคยไปขนมอร่อยๆหรือว่าของของรับประทานที่พลชอบเนี่ยครับแต่หลังจากนั้นพลก็พบคำตอบว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พลมีความสุขเหลือเกินก็คือความรักและก็การต้อนรับอย่างอบอุ่นที่คุณผู้ชมมีให้กับเราเสมอครับรักกันนานๆนะครับแล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกับเมนู บี วาเลนไทน์กันต่อพรุ่งนี้เป็นเรื่องราวของช็อกโกแลตครับสวัสดีครับผม